ในยุคสมัยดึกดำบรรพ์ การเอาชีวิตรอดคือหัวใจสำคัญ ทุกอย่างที่นี่ไม่ได้เลวร้ายมากนัก เว้นแต่ว่า หยานจิ้น เฮ้อ ที่นี่ไม่มีแม้กระทั่งพริกขี้หนูด้วยซ้ำ อย่างน้อยก็ยังมีเบอร์รี่อยู่อีกเพียบ แถมยังทำเหล้าจากมันได้อีก รสชาติไม่เลวเลย ขณะที่ผมใช้เหล้าสดๆเพื่อทำปลาย่างสูตรพิเศษ เนื้อปลากับเหล้าหอมที่กำลังได้ที่ แถมยังดึงดูดสัตว์ป่าแถวนี้ เนื้อสัตว์นั้นสามารถนำมาเป็นเหยื่อตกปลาได้ ที่ผ่านมาหลายชั่วอายุคนนี่คือเรื่องจริง ไม่เช่นนั้นคงไม่มีห่วงโซ่อาหารที่สมบูรณ์แบบ หนึ่งในตัวที่อยู่ในห่วงโซ่อาหารถูกจัดการแล้ว ในที่สุดฉันก็อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ฟุบ ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดเหยื่อก็ตกเบ็ดแล้วสินะ ว้าว ตัวเบ้อเร่อเลย ดูเหมือนว่าจะเป็นเสือเขี้ยวดาบนะเนี่ย แกเป็นใคร แกกล้าดียังไงถึงมาโจมตีท่านมุดากะ มันพูดได้ด้วย ผมชื่อหยานจิ้นแต่เดิมทีผมเป็นวิศวกร เมื่อผมตื่นขึ้นมาก็อยู่ที่แปลกๆแล้ว ฉันจับเสือเขี้ยวดาบได้แถมยังพูดได้อีก ฟุบฟุบ เฮ้อ กระโดกศูนย์เป็นบ้าเลย จะหนีงั้นเหรอ ถวายแด่ท่านมุดากะ เห็นแก่เนื้อปบเหล้าชิ้นได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วยเถอะ ไว้ชีวิตบ้านแกสิ ฟุบ แกหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดงั้นเหรอ ถ้าฉันหยุดก็โดนแกจับได้ดิ ฟุบ หยุด แกเชื่อไหมว่าฉันบินได้ แกใครจะไปเชื่อแกกันฮะ ฟุบ เต็ง ฟุบ ฉันบอกแกแล้วว่าฉันบินได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฟุบ ปัดซบที่สุด ข้าจะต้องจับแกให้ได้ ท่านมุดากา ทุกคนหยุด ฟุบ สถานที่นั้นคือที่ใด มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งนะขอรับ หมู่บ้านชื่อว่าหยานขอรับ หยานงั้นเหรอ ข้าจะไปที่หมู่บ้านนั้น ว้าว แรดยักษ์มันมาจากไหนกันละเนี่ย เฮ้อ จีนกลับมาช้าจังนะ ที่หมู่บ้านมีข่าวดีด้วยแหละ ข่าวดีงั้นเหรอ วันนี้หัวหน้าหมู่บ้านฮูกะและเอนชิมาประชุมเรื่องการปลุกพลังน่ะ แกจะไปบอกเขาทำไม เขาเพิ่งจะอายุ 12 เอง เขาไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเข้าร่วมพิธีปลุกพลังหรอก เอาน่า อย่างน้อยเขาก็เป็นคนในตระกูล เขาก็ควรรู้ไว้บ้างนะ พระเจ้า นั่นวังเขายักษ์นี่นา วังเขายักษ์จริงๆด้วย อย่างที่คิดหลานชายของท่านวุโสเจ้าชุนนี่แหละ ดูเหมือนว่าจะเหมาะสมกับการปลุกพลังนะ ขออภัยนะ หยานหุ้น แข็งแกร่งมาก สุดยอด หุ่นถูกฝึกมาจากท่านผู้โสตั้งแต่ยังเด็กหวังว่าในอนาคตเขาจะมาเข้าร่วมหมู่บ้านเรานะ ฉันละอิจฉาจริงๆ ชิ ฟางน่าจะมีค่าขนาดไหนกันเชียว เจ้าอ้วนนั่นกินอะไรเข้าไป ถึงได้มีพลังเยอะขนาดนี้ เหลือเชื่อถึงมีกันถึง2 ถึง 3 คนก็ยังจับเจ้านี่ยังไม่ได้เลย มันคือแพะเขายักษ์ แน่นอนเขาเป็นหลานอีกคนของท่านผู้โสอีกคนเลยนะ ฝีมือไม่ได้ด้อยไปฝ่าเจ้าชุนเลย ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งกว่าเจ้าชุน ข้าละถูกใจเจ้าเด็กนี่จริงๆ ดูเหมือน ถูกต้อง ดูเหมือนหมู่บ้านของเราจะต้องพึ่งพิงเขาในอนาคตแล้วแหละ มาหาข้าเด็กๆ หยางอิน หยานหลง พิธีปลุกพลังในวันนี้พวกเจ้าต้องแสดงพลังให้เต็มที่ เพราะท่านฮากูรูและจะส่งฮูกะมาดูพวกเจ้า ฮูกะกำลังมางั้นเหรอ เตรียมพร้อมสำหรับการปลุกพลังด้วย ครับ ครับ จิน ครับท่านลุง จินเจ้าแข็งแกร่งเหมือนพ่อเจ้าไม่มีผิด เขาได้รับบาดเจ็บแถมเครื่องมือหิน เขายังเจ๋งสุดๆเลย เจ้าต้องดูพิธีปลุกพลังด้วย เพราะเจ้าต้องรับสืบทอดจากพ่อเจ้าเข้าใจไหม ครับท่านลุง เกิดอะไรขึ้น ไอเสานั่นมันหนักเท่าไหร่กันเนี่ย ฮาดาบู ฟุ อูดากา อุดากะ อุดากะ เขายังเป็นคนอยู่ใช่ไหม เทพเจ้าแห่งโทเทมผู้อยู่เหนือความตายขอให้ท่านรุ่งโรจน์ตลอดไป อาชา อาชา หมู่บ้านหยางส่งเด็กที่มีอายุ15หรือมากกว่าออกมาข้าจะช่วยเหลือในการปลุกพลัง เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ นักรบแห่งโทเทม ในช่วยเหลือในการปลุกพลัง นักรบแห่งโทเทมในร่างนี้เราเพิ่งจะอายุ15ปีเอง ดูเหมือนต้องรออีก3ปีถึงจะได้ปลุกพลังสินะ เอาละเด็กๆอย่างที่พวกเจ้ารู้ หลังจากกลายเป็นนักรบแห่งโทเทมผู้ทรงเกียรติหน้าที่ของพวกเจ้าคือการปกป้องหมู่บ้าน หมู่บ้านของพวกเจ้าจะรุ่งโรจน์และมีอำนาจถ้าหากมีนักรบแห่งโทเทม จะมีเพียงนักรบแห่งโทเทมเท่านั้นที่จะใช้พลังโทเทมเพื่อต่อสู้กับความมืดมิดได้ พระเจ้าโปรดทำให้พวกเขาได้เป็นนักรบแห่งโทเทมผู้ทรงเกียรติ อัชชา ความมืดโทเทมพลังมีเยอะจังแฮะ ลองดูดูไปก่อนน่าจะดีฟา ตระกูลหยานของพวกเจ้าคือธาตุไฟ ข้าจะสอนพวกเจ้าจุดไฟบนโทเทม เพื่อช่วยเหลือเจ้าปลุกพลัง ถ้าหากปลุกพลังสำเร็จจะมีเปลวเพลิงพุ่งออกมาจากร่างกายของพวกเจ้า หวังว่าในหมู่ของพวกเจ้าจะมีคนปลุกพลังสำเร็จสักคนนะ นี่เป็นวิธีเดียวเท่านั้นที่ทำให้เจ้า เป็น นักรบแห่งโทเทม ถ้างั้นมาเริ่มกันเลย ฟุบ พวกเขาดูปิดทางเข้าออกหมดแล้ว ไม่กลัวโดนไฟ ตายหรือไง ไม่กลัวโดนเผาตายหรือไง พระเจ้าได้โปรด 5 ปีที่ผ่านมาตระกูลใหญ่ของเราไม่มีใครปลุกพลังสำเร็จเลย หวังว่าหยานหุ้นจะทำสำเร็จนะ ฟุบ ดูนั่นสิสองคนนั้น พวกเขาทั้งคู่ทำสำเร็จพวกเจ้า ตระกูลหยางของเราทำได้แล้ว ข้าเห็นแล้ว ข้าเห็นแล้ว อัชชา อัชชา อะไรกันคนพวกนี้นับถืออะไรที่มีรูปร่างเอาซะเลย การปลุกพลังนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพระเจ้าสักหน่อย ฟุบ นั่นมันอะไรกัน ฟุบ เต็ง นี่มันคืออะไรกัน สามคนมีสามคนพระเจ้าตระกูลหยางของเราจะกลับมามีอำนาจอีกครั้ง เฮ้ย เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย มันหายไปแล้ว เปลวเพลิงนั้นข้าไม่เคยเห็นสีแบบนั้นมาก่อน ฮะ มันเป็นปัญหาหรือเปล่าครับ ลองปลดปล่อยเปลวเพลิงให้ข้าดูหน่อยสิ ปลดปล่อยเปลวเพลิงของผม เหมือนพวกนั้นไงควบคุมพลังแห่งโทเทมและปลดปล่อยแห่งเปลวเพลิงออกมา ข้าไม่รู้ต้องทำยังไง ท่านฮูฮุกะขอรับ เจ้าเด็กนี่เพิ่งอายุ12เองขอรับ อายุของเขายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องปลุกพลังด้วยซ้ำเลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลยขอรับ จินหลับตาลงแล้วทำหัวให้ว่างเปล่า เธอเพิ่งปลุกพลังได้ เธอน่าจะรู้ถึงมันได้เอาสิลองดูครับข้าจะลองทำมันทำหัวให้ว่างเปล่าทำหัวให้ว่างเปล่า เต็งที่นี่มัน เสียงอะไรกันนั่นมัน ฟุบ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเปลวเพลิง ไม่รู้สึกถึงอะไรเลย จะไม่รู้สึกได้ยังไงก็เราทุกคนเห็นก็ผมไม่รู้สึกจริงๆนี่ นี่เจ้าหนูนายแน่ใจนะไม่รู้สึกเปลวเพลิงแห่งโทเทมอันอื่นเลย หลุมดำนี่นับไหมครับหลุมดำมันคืออะไร มันคือหลุมดำหลุมดำมันสามารถดูดทุกๆสิ่ง เข้าไปได้หลุมดำที่แกพูดถึงคืออะไรแกไม่ได้รู้สึกอะไรใช่ไหม ถ้างั้นก็เท่ากับว่าแกปลุกพลังไม่สำเร็จใช่ไหมล่ะ นั่นถูกต้องยังไงมันก็เป็นอุบัติเหตุจินไม่มีทางปลุกพลังได้อยู่แล้ว นั่นสิฉันไม่เคยได้ยินเรื่องเปลวเพลิง ไฟสีฟ้ามาก่อนเลยจินอายุแค่12เองเขาจะไปปลุกพลังได้ยังไง พระเจ้าอาจจะเป็นของฝันที่พระเจ้าให้มาก็ได้ ท่านหัวหน้าหมู่บ้านเปลวเพลิงของจินมันแปลกมาก เลย ท่านฮูฮูกะทั้งหมดนี้เป็นเพียงความโง่เขลาของพวกเราได้โปรดท่านแนะนำพวกเด็กๆต่อเถิด อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเขาพูดว่ามีลักษณะคล้ายกับหลุมดำฉันคิดว่าเขาต้องเข้าร่วมกับความมืดแน่เลย นั่นมันผมก็พูดไปว่าผมไม่เห็นอะไรทางนั้นผมต้องไปแล้วอย่าเข้า มาผมต้องรีบตากผ้า มันไม่มีอะไรถุงดำหรืออะไรทางนั้นเลยจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ อย่าคิดจะหนีหยุด ฟุบ มูดากะอัชชาอัชชา มูดากะชื่อนี้มันทำให้เสือตัวนี้คุ้นๆจังนะ เต็งมันเป็นปีศาจ ชิงหมา เราเจอกันอีกแล้วนะ นั่น มันเกิดขึ้นแล้วหายไปอีกแล้วเปลวไฟที่มองไม่เห็นนั้น เปลวไฟที่มองไม่เห็นปลาที่ตกไม่ได้ดินแดนนะที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ ดูเหมือนคำทำนายจะเริ่มขึ้นแล้ว ที่สวรรค์เลือกเป็นแค่เด็กคนนั้นที่มาจากหมู่บ้านเล็กๆคนนี้จริงๆหรือ เราควรไปได้แล้ว แกมีชื่อว่าอะไรหยานจิ้นแล้วแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครคุณคือท่านมุนากะผู้เกรียงไกร ในเมื่อแกรู้จักฉันทำไมแกไม่ลองเดาดูล่ะว่าฉันจะ จัดการกับแกยังไง ผมไม่รู้ท่านมุดากะจะจัดการผมยังไงแต่สิ่งที่ผม รู้คือผมกลัวว่าผมจะช่วยแก้แค้นให้คุณปู่อารูบ้าได้
ปูราก้า ใครคืออารูป้า ฉันไม่รู้เขาไม่ใช่คนในหมู่บ้านเราของเราใช่ไหม คุณปู่อารูป้า เขาเป็นคนใจดีที่อาศัยอยู่ในภูเขาเพียงลำพัง ครั้งหนึ่งฉันเคยตกอยู่ในอันตราย แต่ก็ได้คุณปู่คนนี้ช่วยไว้ ไม่ใช่แค่นั้นนะ เขายังดูแลผมเป็นอย่างดี เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้เจอกัน เขาก็จะให้สัตว์ป่าที่เขาล่ามากับผม แต่เมื่อหนึ่งเดือนก่อน คุณปู่ได้ช่วยเหลือเสือขาวที่บาดเจ็บ เพื่อที่จะช่วยเหลือเสือขาวตัวนั้น คุณปู่ต้องออกไปล่าสัตว์ทุกวันโดยไม่คำนึงถึงสภาพอากาศ แต่ทว่าเจ้าสัตว์ป่านั้นไม่มีความสำนึกในบุญคุณแม้แต่น้อย จนมาถึงวันนี้มันฟื้นตัวแล้วมันก็กินคุณปู่ เขาช่างเป็นคนใจดียิ่ง เฮ้อ นี่เป็นความผิดของหมู่บ้านเราเอง เขาช่างโชคร้ายเสียจริง เฮ้อ ช่างเป็นคนใจดีอะไรขนาดนี้ 2 วันก่อนผมไปหาคุณปู่ แต่ก็เหลือเพียงโครงกระดูกของเขากับรอยเท้าสัตว์ป่าอยู่ตรงหน้าของผมเท่านั้น ผมสาบานว่าผมจะต้องฆ่าไอสัตว์เดรัจฉานตัวนั้นให้ได้ ผมจะต้องแก้แค้นคุณปู่ ใช่แล้วนายต้องแก้แค้นให้คุณปู่นะ ถูกต้องแล้วจินพูดถูก ถ้างั้นเหตุผลที่แกโจมตีฉันเป็นเพราะต้องการแก้แค้นให้คุณปู่อะไรนั่นสินะ อะไรนะ จินโจมตีท่านมูดากะงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้น พวกเราจะรับผิดชอบเรื่องนี้ จินโจมตีท่านมูดากะ หมู่บ้านของเราจะต้องรับผิดชอบเองครับ ฉันไม่คิดเลยว่าเจ้าเด็กนั่นจะโจมตีท่านมุดากะ โจมตีท่านมุดากะเป็นความผิดอันใหญ่หลวง ไม่เพียงแต่เขาจะตายเท่านั้น เขายังจะลากหมู่บ้านหยางลงเหวไปกับเขาด้วย ใช่แล้ว ผมรู้ว่าผมโจมตีผิดคน คือมุดากะ คุณไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานตัวนั้น ถึงแม้ว่าคุณจะดูเหมือนมันก็ตาม นอกจากนี้ผมคือลูกผู้ชาย ผมยอมรับความผิดของผมเอง ได้โปรดลงโทษความผิดที่ผมทำกับผมเถอะ แต่ท่านมุดากะ ผมมีคำขอหนึ่งอย่าง ได้โปรดเมตตาหมู่บ้านของผมด้วย นี่แหละลูกผู้ชายตัวจริง ใช่แล้วเจ้าเด็กนั่น ชินเขาโตขึ้นแล้ว ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเด็กที่มีอายุเท่านี้ จะมีความกล้าหาญได้ขนาดนี้ ลูกผู้ชายเหรอ โธ่เอ้ย ฉันไม่กลายเป็นคนเลวเลยเหรอ หากฉันจัดการเขาทุกๆคนมองว่าเป็นลูกผู้ชาย ยอดเยี่ยมเห็นแก่คนเหล่านั้น ฉันในฐานะที่เป็นมุดากะ ฉันรู้สึกภูมิใจในหมู่บ้านหยางจริงๆ จริงๆ ฉันก็แค่ต้องการมาเอาหน้าเท่านั้น แต่ดูเหมือนในตอนจบ ฉันจะต้องใช้ความตอแหลของฉันซะแล้ว ฮู้ เกือบไปแล้วหยันจิ้น ไม่เพียงแต่ฉันจะไม่จัดการนาย แต่ฉันจะให้รางวัลแก่นายด้วย ฉันจะให้นายเข้าร่วมพิธีกรรมนิรันดาลู พิธีกรรมดาลู พิธีกรรมดาลู ท่านมุดากะต้องการให้จินเข้าร่วมพิธีนั้นหรอครับ อัชชา ท่านมูดากะผู้เกรียงไกร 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 ข้าบุตรสาวของอาลูกู แห่งราชวงศ์ฉิน ชิงนะ ภายในชื่อของมูดากะข้าขออนุญาตให้เจงจากหมู่บ้านหยางเข้าร่วมพิธีกรรมนิรันดาลู ขอให้บรรพชนของเราปกป้องพวกเขาให้รอดพ้นจากอันตรายด้วย อาชา ฟุบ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 เย้ หยานจิ้นในที่สุดเจ้าก็เข้าร่วมได้แล้วนะ อาชา น่าจะเย่กันนะ เขาไม่แปลมาให้ หยานจิ้นยังเด็กเกินไป แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังมีความกล้าหาญมาก เราจึงต้องดำเนินการขั้นสูงสุด พระเจ้าหัวหน้าหมู่บ้านหยานขอขอบคุณของฝันจากท่านมูดากะ พระเจ้าหมู่บ้านหยางเป็นหนี้บุญคุณท่านครั้งใหญ่แล้ว เจ้าเด็กหยานจิ้นทั้งที่เขาโจมตีท่าน แต่ท่านก็ไม่จัดการเขา กลับให้ทำพิธีกรรมนิรันดรขั้นสูงสุดอีกด้วย ท่านช่างใจดีทั้งท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาล จีนเร็วเข้าขอบคุณท่านมุดากะเสีย เดี๋ยวก่อนพิธีกรรมอะไรกัน จีนพิธีกรรมนิรันดรมันจะทำให้เจ้ากลายเป็นฮีโร่ที่มีชื่อเสียง หมู่บ้านของเราไม่ค่อยมีฮีโร่ดารูมาก่อน รีบๆคุกเข่าขอคุณท่านมุดากะเสียขอบคุณนะฮะ นั่นไม่จำเป็นหรอกทั้งหมดนี่ สิ่งที่ยันจิ้นสมควรได้รับไปเตรียมตัวทดสอบเถอะ ทดสอบจีนพิธีกรรมดารูเป็นชื่อเสียงสูงสุดของท่านมุดากะมอบให้เป็นของขวัญ หลังจากที่เจ้าผ่านการทดสอบเป็นตายมาแล้ว เจ้าจะกลายเป็นฮีโร่ดารูที่แท้จริง การทดสอบเป็นตาย ชิบหายแล้ว ฉันตกหลุมพรางของยายนี่ซะแล้ว <laughs> จบไปแล้วนะครับ ขออภัยนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดนะครับ บาย